อยู่ดีมีแฮงตอนเข้าแลงครับพี่น้องครับ นี่พาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งตลาดละหานทราย ช่วงแลงครับ ปกติเป็นตลาด ตลาดนัดนี่พี่น้อง แต่มื้อนี้ด้วยสถานการณ์ที่บ่ทันได้สงบปานใด <coughs> แม่ค้าแม่ขายคนก็บ่ทันได้มาปานใดครับ แต่ว่าก็มีพอมีแหน่อยู่ครับ มาจับจ่ายซื้อของอยู่ของกินยามแลงครับ วันเสาร์สิไปอยู่ฝั่งข้างธนาคาร ธกส เป็นตลาดนัดคลองถม อันนี้เป็นตลาดแลง บู๊ย บักเขียบ
คลองถมเขาก็บ่เป็นคลองถมดอกนี่ถ้าคลองถมธรรมดานี่จัดอยู่หน้าอำเภอพุ่นเขาบ่ให้จัดเออก็เลยมาขายในตลาด
เด้ บ่อั่น <coughs>
ปกติอะนะเห็นบ่
ปกติวันพุธอยู่พู้นบ่ครับ
แม่นอยู่คลองถมอยู่หน้าอำเภอพุ่น
อืม มันบ่สะดวก มันบ่ทันได้ปลอดภัย
แม่นบ้านปลอดภัยเขาก็บ่ให้บ่ให้ตั้งบ่ให้เปิด
กินไปแล้วสองหน่วยว่าหั้น
เอา
กินอยู่พู้น กินอยู่เรือน <laughs> โอ้ย ผักกาดนี่แหม กินกับอันเนี้ย ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งต้องตำบักหุ่งบ้านบ้านเดะ
เออตามบ้านบ้านเนาะ
เออ ยามเกี่ยวข้าว
บ้านบ้านเออมันแซ่บ
ปกติแล้วมันอยู่พู้นติแหม
เอออยู่พุ่นจ้ะมื้อวันพุธเด้นี่
ตลาดนัด เออ
แต่วันจันทร์กับวันศุกร์สิอยู่นี่
โอ้ มื้อนี้วัน วันพุธ
แต่มื้อวันจันทร์ว่าหันก็บ่มี
บ่มีแล้ว บ่ ไผสิกล้ามาตั้ง
มีอยู่หาร้านยายก็มาอยู่มื้อนั้นน่ะ
แม่นบ่
วันจันทร์มาอยู่อยู่หาคนแต่แต่ว่าในตลาดเขาบ่เปิดเลย
โอ้ มิดจีหรี่เลย
เปิดอยู่สองร้านเออเปิดร้านนี้กับร้านนู้นเงียบเงียบเบิด
อืม อีแม่เลามาขายผัก
จะเปิด
ผักปลูกเองติแม่
โอเคค่ะ
นี่แหล้วแนวมันกินอร่อยดี
งานปลอดภัยปลอดสาร
ป่น กับป่นกุ้งเนาะ ป่นกุ้งตำบักหุ่ง เอามันมันแหม ไปย่างครับ บรรยากาศตลาดแลงครับ ปกติแล้วเป็นตลาดนัดอีแม่เลาว่า แต่มื้อนี้บ่ทันได้มีพ่อค้าแม่ค้ามาหลาย ครับผม มีเต้าหู้บ่น้อ มีน้ำเต้าหู้บ่น้อ มีกาแฟร้านเดียวครับ อีกสองมื้อรวยครับ อีกสองมื้อรวย
ตุกอยู่ตลาดตุกซีปากกา
บ่ได้แม่ฝันดีบ่ครับ
จ้าจ้า
คือบ่ทันได้ บ่มี บ่ทันมีเวลานอนเลยติ สามมื้อสี่มื้อว่าหั้น
เออ
<laughs> จอด
โอ้แย่แล้วเนาะ
จอดฟัง จอดฟังแต่เสียง
ฉันเพิ่งแต่มาจากนู่นห้วยแถลงมามาวันเมื่อวานตอนค่ำ
อ๋อ โอ้ โอ้ อพยพไปพู้นติแม่
จ้ะ
เอาปลอดภัยแล้วล่ะบัดนี้ มาโลดบ้านเจ้าของ
หกสามหกสามลูกต่อ
โอ้มันอิหยังมันเหลียง
มันมัน
เอาอิหยังครับนี่
ลูกต่อค่ะ
โอ้
ตัวต่อ
เพิ่นไปเฮ็ดเมนูหยังครับ แกง
เอาไปลาบ
เอาลาบก็ได้ติ
เหมือนยำอ่ะ
สร้างว่าบ่เคยกินจังซี่
แกง
แกง
จะมันยำเหมือนไข่แดง
เออแกงสิว่านำอยู่คันแกงใส่หน่อไม้ส้มสิว่านำ
ก้อยนะก้อยมันไข่มดแดง
ติ
ต้นหอมผักชีข้าวคั่ว
โอ้
มันจะมันๆค่ะ
ก้อยก็ได้
เอาไปแกงใส่หน่อไม้
ก็ครับ
หน่อไม้ดองเนาะ ตัวอ่อนต่อ ห้าบาทใช่ไหมหนูห้าบาท
ก็ได้
จ้ายาย
หากินยากนะ
เงียน
เอาก็เอายากตัว
เอายากแล้วเนาะผู้ไปเอาเสี่ยงนี่นี่
ต้องมีชุดเอาน่ะ เพราะว่าถ้าคนแพ้นี่โอ้โหหายใจไม่ออกเลยนะ
อย่างต่อครับ ตลาดข้าวแลงครับ ตลาดข้าวแลง นี่น้ำเต้าหู้บ่นี่นะ อิหยังนี่ โอ้หมกปลาซิวแก้ว แต่ว่าเขาบ่แต่ว่าบ่ทันได้หมก
หมกไปยกนึงแล้วหมดแล้ว
อืม มาขายได้จักมื้อแล้วครับนี่
นี่กำลัง
ของแต่มามื้อนี้ติ
กำลังแรกนี่
ปกติพี่สาวเขาเข้า
โอ้ หมกปลาซิวแก้วครับพี่น้อง บ่ทันหลายเนาะ พ่อค้าแม่ค้าเฮาก็ได้ บ่ทันได้ แต่ว่าก็สิขึ้นมาแน่นั่นล่ะบ่อืม
บ่ทันเต็มร้อย
บ่ทันเต็มร้อยปานใด ขึ้นมาแน่ล่ะขึ้นมาโลดขึ้นมาโลด เซาแล้วล่ะเขาเซาแล้ว ข้าวโพดต้ม บรรยากาศตลาดแลงครับ ว่าสิมาหาซื้อน้ำเต้าหู้ไหมบ่บ่มีแม่ค้าบ่ทันมาเนาะ
บ่ทันมาน้ำเต้าหู้
ไก่ไปก่อนไก่ไปก่อน
น้ำเต้าหู้
แล้วกิน
นี่นี่มือเหนือเหรอมั้งเพิ่นเนี่ย
น้ำเต้าหู้ก็ไปเนื้อหนุนบ้านใหม่ที่บ้านเขา
เราเรากินหลายผลแล้วบ่เพิ่นแนวกินอยากกินแนวจังซั่นไหม
บ้านเขาน้ำท่วมค่ะ
เอาที่สินวน
ขายเช้าขายแลงเลยเนาะเอา มันมัน อันนี้ไก่หรือหมูครับ
ไก่ครับไก่
ไก่ กะเพราไก่
อ่าตัวเล็ก
ถุงละยี่สิบบาทเอง
ก็ขายดียามแลงครับ ขายดียามแลง โชคๆมันๆ มีข้าวสวยนำบ่นี่
บัว หุงมาตั้งแต่ข้าวเหนียว
นั่นล่ะ ขายดีนี่แหละครับร้านบ่ทันหลายครับ
ว่าจะขายอยู่ดอก
เอากุนเชียง
ปกติ
ชิ้นละกี่บาทคะ
มีกุนเชียงทอดกะเพราไก่ไก่ทอดลูก มีหมูปิ้งนะครับแล้วหลายอย่างนี่เราก็ได้ ยามเช้ายามแลงก็มาเห็นกันอยู่นี่แหละ บรรยากาศ
ปกติก็ขายอยู่ข้างในแผงอยู่ข้างในนะ
อ๋อ
ตัวนี้ออกมาข้างนอก
ครับโดยทั่วไปพี่น้องเอา ทำมาหากินสู้กันไปตัวไทเฮา ปกติมื้อวันวันพุธมีตลาดนัดอยู่นี่แม่นติ
บ่จันทร์กับศุกร์ครับ
อ๋อ
ถนนคนเดิน
วันวันพุธอยู่พุ่นบ่
วันพุธประชารัฐ วันเสาร์ก็คลองถม
แต่ว่าแต่ว่าคนหลายอยู่บ่มีมื้อว่างเลยตัวคันว่าซั่น
เอ้ย
ตลาด
นี่แต่ไม่ค่าบางมือ
เมื่อวานเงียบกว่านี้ใช่ไหม
โอ้ยวานเงียบครับวาน
วันนี้ก็เริ่มมาเลยดิ
แต่วันนี้เริ่มมีคนแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็ปกติแล้วมั้งเพราะว่าร้านผักเปิดหมด
วันนี้ตลาดตลาดทุ่งฟ้าบอกทุ่งฟ้าเงียบเลยนะครับเราไม่ได้เปิด
ประชารัฐเขาว่า ที่ว่าการบ่ทันเปิด
ประชารัฐประชารัฐ
ประชารัฐที่ว่าการเทศบาลบ่ทันเปิด
ล่าสุดประมาณตอนนี้ใกล้สิหกโมงแล้วครับพี่น้องอยู่ตลาดสด ละหานทรายครับขอบคุณหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีบ๊ายบายปูนๆ